ถ้าวันหนึ่ง ลูกเศรษฐีผู้มีทุกอย่างในชีวิต ต้องเผชิญหน้ากับหญิงชราที่อ้างว่าเป็นแม่แท้ๆ หลังจากหายไปกว่า 30 ปี เขาจะยอมรับความจริงหรือเลือกปฏิเสธสายเลือดของตัวเอง ในวันที่ฝนตก ความลับที่ถูกซ่อนไว้มาทั้งชีวิตกำลังจะถูกเปิดเผย และสิ่งที่เขาได้ยินในวันนั้น จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เรื่องสั้นลูกเศรษฐีจะอายไหมเมื่อได้พบแม่ที่หายไป 30 ปี เสียงรองเท้าหนังราคาแพงกระทบพื้นหินอ่อนในโถงโรงแรมหรู ชายหนุ่มในสูทสีเทาเข้มเดินตรงไปที่โต๊ะรับแขก ใบหน้าของเขาเรียบเฉยแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความสับสน คุณวัฒน์มีคนมาขอพบครับ เสียงพนักงานเอ่ยอย่างสุภาพพร้อมส่งสายตาแปลกใจ เพราะผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวมอมแมมมีฝุ่นเกาะตามเสื้อผ้า วัดเลิกคิ้ว ใคร เธอบอกว่าเป็นแม่ของคุณครับ หัวใจของชายหนุ่มกระตุก มือที่ถือแฟ้มเอกสารสั่นเล็กน้อย ในหัวเขาว่างเปล่า แม่นั้นหรือแม่ที่หายไปตั้งแต่เขาอายุเพียง5 ขวบ วัดสูดลมหายใจลึก เขาก้าวช้าๆไปทางมุมรับแขกของโรงแรม หญิงชราคนหนึ่งนั่งก้มหน้ามือกำผ้าถุงเก่าแน่น เส้นผมสีเทาปลิวตามลมจากเครื่องปรับอากาศ ผิวเธอหยาบกร้านเต็มไปด้วยรอยแผลจากแดด แม่ เสียงของเขาเบาแทบไม่ออก หญิงชราเงยหน้าช้าๆ แววตาอ่อนโยนปนเหนื่อยล้ามองลูกชายที่โตขึ้นจนจำแทบไม่ได้ แม่มาหาลูกสบายดีไหมลูก เสียงแผ่วๆทำให้บรรยากาศรอบข้างเงียบลงทันที พนักงานหลายคนแอบมองแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยอะไร วัดรู้สึกเหมือนถูกสายตามีดแทง เขายืนแข็งมือกำแน่น กลิ่นน้ำหอมราคาแพงจากตัวเขาปะทะกับกลิ่นเหงื่อและฝุ่นของผู้หญิงตรงหน้า ความทรงจำในวัยเด็กแล่นกลับมา ภาพแม่ที่เคยอุ้มเขาไว้ในกระท่อมไม้เก่าข้างทุ่งนา เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้วันที่เธอจากไปโดยไม่บอกเหตุผล คุณครับจะให้เรียกรปภ.มาพาออกไปไหมครับ เสียงพนักงานกระซิบข้างหูเบาๆ วัดเม้มปาก เหงื่อเริ่มซึมออกจากขมับทั้งที่ห้องแอร์เย็นเฉียบ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบกลบเสียงรอบข้างทั้งหมด หญิงชรามองลูกชายด้วยสายตาสั่นไหว เธอยื่นมือออกมาช้าๆมือที่สั่นและเต็มไปด้วยรอยแผล แม่ไม่ได้มาขออะไรแค่อยากเห็นหน้าลูกอีกครั้ง วัดถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนในใจเขา สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เขา เหมือนรอคำตอบสุดท้ายจากลูกเศรษฐีที่ยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเขาเริ่มสั่น ภาพแม่ในอดีตและหญิงชราตรงหน้าทับซ้อนกัน ความอับอาย ความรัก และความโกรธปะปนจนแยกไม่ออก หญิงชราหลุบตา น้ำตาหยดแรกตกลงบนพื้นหินเย็นเฉียบ เธอพูดเสียงเบาเกือบเป็นกระซิบ ลูก ไม่จำแม่แล้วหรือ เสียงนั้นสั่นสะเทือนเข้าไปในใจชายหนุ่ม ทุกเสียงรอบตัวดับวูบ ในวินาทีนั้นเขาเห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในสายตาของแม่ รอยยิ้มที่เหมือนจะรู้ความลับบาง หัวใจของวัดเต้นแรงขึ้นทุกวินาที รอยยิ้มของหญิงชรานั้นไม่ใช่รอยยิ้มของความดีใจ แต่เป็นรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความปวดร้าว และความลับที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดชีวิต เขาก้าวเข้าไปใกล้หญิงชราอีกก้าว แสงไฟจากโคมเหนือศีรษะสะท้อนในดวงตาเธอ เป็นประกายที่วัฒน์ไม่อาจอ่านได้ว่าคือความเศร้าหรือความโกรธ แม่หมายความว่ายังไง เสียงของเขาแผ่วแต่เต็มไปด้วยแรงสั่น หญิงชราหายใจช้าๆก่อนจะตอบ ลูกคิดว่าแม่ทิ้งลูกเหรอ เธอหัวเราะเบาๆเสียงนั้นแห้งแล้งราวกับมาจากโพรงลึกในอก ไม่ แม่ไม่เคยทิ้งลูกเลย มีคนทำให้แม่ต้องไป วัฒน์ชะงัก ความทรงจำในวัยเด็กเริ่มพร่ามัว ชายคนหนึ่งในชุดสูทดำที่เขาเคยเห็นเดินเข้าบ้าน เสียงทะเลาะเสียงร้องไห้แล้วทุกอย่างก็มืดลง ใคร ใครทำ เขาถามเสียงสั่น หญิงชราสบตาเขาดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจ พ่อของลูก คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ เสียงในหัววัดดับสิ้น โลกทั้งใบเงียบราวกับเวลาหยุดเดิน พ่อเหรอ เขาพึมพำ พ่อที่เลี้ยงผมให้โตมาด้วยเงินชื่อเสียงและทุกสิ่งที่คนอยากได้ หญิงชราพยักหน้า น้ำตาเริ่มไหลลงตามร่องแก้มที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น เขาไม่อยากให้แม่อยู่ เขาบอกว่าแม่ไม่คู่ควรกับชีวิตของเศรษฐี วัดรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกจากกัน ภาพพ่อผู้ยิ่งใหญ่ในสายตาเขาพังทลายลงในพริบตา เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ่งในความเงียบ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่เคยทำให้เขามั่นใจตอนนี้กลับทำให้เขาคลื่นไส้ หญิงชราสั่นเทา เธอควานหากระเป๋าผ้าเก่าแล้วหยิบซองจดหมายสีเหลืองหม่นออกมา แม่เก็บไว้มาตลอด เผื่อวันหนึ่งลูกจะอยากรู้ความจริง วัดมองซองนั้น กระดาษเก่าจนขอบเปื่อยน้ำหมึกซีด แต่บนมุมซอง เขาเห็นตราสัญลักษณ์เดียวกับบริษัทของพ่อ มือของเขาสั่น เขารับซองมาอย่างลังเล ภายในมีเพียงจดหมายแผ่นเดียวกับภาพถ่ายขาวดำใบเล็ก ภาพนั้นคือแม่กำลังอุ้มเขาไว้ในอ้อมแขน แต่ด้านหลังมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ในเงามืด และชายคนนั้นคือพ่อของเขาเอง ลมหายใจของวัดติดขัด เขารู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำทั้งที่ยังยืนอยู่บนพื้นแข็ง หญิงชรามองเขาเงียบๆน้ำตายังคงไหลไม่หยุด เขาขู่แม่ว่าถ้าไม่จากไปจะไม่มีใครได้เห็นลูกอีกเลย เสียงเธอสั่นแต่หนักแน่น แม่เลยต้องหนีแต่ไม่เคยหยุดคิดถึงลูกเลยนะ วัดยกมือขึ้นปิดหน้า เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนกลับด้าน เสียงหัวเราะในอดีตเสียงพ่อพูดว่าแม่ของแกตายไปแล้ว ทุกคำกลายเป็นมีดที่บาดลึกในหัวใจ หญิงชราขยับจะเอื้อมมือแต่ลูกชาย แต่เขากลับถอยหนี เธอหยุดนิ่งมองลูกชายที่ยืนสั่นเทาอยู่ตรงหน้า ลูก แม่ไม่ต้องการอะไรเลยแค่อยากให้รู้ความจริง เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน แม่ยังรักลูก เหมือนวันแรกที่อุ้มลูกไว้ในอ้อมแขน คำพูดนั้นทำให้วัดแทบสุด เขาอยากพูดอยากขอโทษอยากกอดเธอ แต่ริมฝีปากกลับขยับไม่ได้ แสงไฟในโถงสว่างจ้า แต่ในใจเขามืดสนิท และในขณะนั้นเอง ประตูโรงแรมเปิดออก ชายสูงวัยในชุดสูทสีดำเดินเข้ามาช้าๆ สีหน้าของเขาเยือกเย็นดวงตาแข็งกร้าว พ่อของวัด เศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ และชายที่หญิงชราเพิ่งพูดถึง ยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมสายตาที่ว่างเปล่า มองทั้งคู่ราวกับไม่เคยรู้จักกันมาก่อน วัดยืนนิ่ง ลมหายใจของเขาเริ่มถี่ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เสียงฝีเท้าของพ่อดังสะท้อนในโถงหินอ่อน แต่ละก้าวช้าหนักและเย็นชาจนหัวใจของลูกชายแทบหยุดเต้น หญิงชราหันมอง มือเธอสั่นแต่สายตากลับมั่นคง ราวกับเธอรอเวลานี้มาทั้งชีวิต คุณยังเหมือนเดิมเลยนะ เธอพูดเสียงแผ่ว เย็นชาเหมือนวันที่คุณไล่ฉันออกจากบ้านหลังนั้น ชายสูงวัยหยุดยืนตรงหน้าเธอ รอยยิ้มบางปรากฏบนริมฝีปาก แต่ในแววตาไม่มีแม้เศษเสี้ยวของความรู้สึก ฉันทำในสิ่งที่จำเป็นเขาตอบ เสียงของเขาเรียบแต่กรีดลึก วัดมองพ่อสลับกับหญิงชรา พ่อ นี่มันเรื่องจริงเหรอ เสียงของเขาสั่นไม่แน่ใจว่ากำลังถามเพื่อยืนยันหรือเพื่อปฏิเสธ ชายสูงวัยถอนหายใจเบาๆ วัดลูกไม่เข้าใจโลกนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิด เขาเหลือบมองหญิงชราอย่างเหยียดหยาม แม่ของลูกเป็นเพียงผู้หญิงในตลาดคนจนที่ไม่รู้จักที่ทางของตัวเอง หญิงชรากำมือแน่น แววตาของเธอเริ่มเปลี่ยนไป ความเจ็บปวดที่อดกลั้นมานานปะทุออกมาในทันที ใช่ฉันจน แต่ฉันรักลูกด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี คุณต่างหากที่พรากเขาไปเพื่อปกปิดความอับอายของตัวเอง เสียงของเธอดังก้องไปทั่วโถง พนักงานที่อยู่ใกล้ต่างหยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัว วัดมองทั้งสองคน หัวใจเขาราวกับถูกบีบแน่น พ่อ นี่คือเหตุผลที่พ่อบอกว่าผมไม่มีแม่เหรอ ชายสูงวัยหลบสายตา มันจำเป็น เพื่อปกป้องชื่อเสียงของตระกูลนี้ คำพูดนั้นเหมือนมีดเฉือนลึกเข้าไปในหัวใจของลูกชาย ชื่อเสียงงั้นเหรอ วัดพูดเสียงต่ำ แล้วความเป็นคนล่ะพ่อ พ่อปกป้องมันไว้ที่ไหน สีหน้าของพ่อเปลี่ยนไป เขาเริ่มเห็นความสั่นไหวในดวงตา แต่ยังคงพยายามรักษาความเยือกเย็นไว้ หญิงชราเอื้อมมือไปจับลูกชาย ลูก อย่าโทษตัวเองเลยแม่ดีใจที่ได้เห็นลูกมีชีวิตดีแบบนี้ แม่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว แต่ในวินาทีนั้นวัดกลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ มือของแม่เย็นเฉียบ ดวงตาเธอพร่ามัวเหมือนคนที่หมดแรง แม่ แม่ไม่เป็นไรใช่ไหม หญิงชรายิ้มอ่อน แม่ เหนื่อยนิดหน่อยแค่นั้นเอง จู่ๆร่างของเธอก็เริ่มเซ วัดรีบประคองไว้ เสียงร้องจากพนักงานดังขึ้น เรียกรถพยาบาลเร็ว ชายสูงวัยยังยืนนิ่ง สีหน้าไร้ความตกใจ มีเพียงแววตาที่มองไปยังหญิงชราอย่างเย็นชาและนิ่งงัน วัดตะโกน พ่อ จะยืนดูอยู่ทำไมช่วยสิ แต่พ่อกลับพูดเสียงเรียบ มันอาจจะดีกว่าถ้าเธอไป ทุกอย่างจะได้สงบ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายของวัดเดือดพล่าน เขาหันขวับไปมองพ่อดวงตาแดงก่ำ พ่อพูดอะไรออกมาได้ยังไง เธอคือแม่ของผม หญิงชราเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย มือเธอสั่นคว้าแขนลูกไว้แน่น อย่าเกลียดพ่อเลยลูก ถึงเขาจะโหดร้ายแต่วันหนึ่ง ลูกจะเข้าใจ เสียงเธอเริ่มเบา ดวงตาปิดลงช้าๆในอ้อมแขนของลูกชาย วัดตะโกนเรียกชื่อแม่ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เพียงลมหายใจสุดท้ายที่อบอุ่นและแผ่วเบา ไหลผ่านปลายนิ้วของเขาก่อนจะหายไปตลอดกาลโถงโรงแรมเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าขยับ เสียงร้องไห้ของลูกชายเศรษฐีดังสะท้อนในความเงียบ พ่อของเขามองภาพนั้น แล้วหันหลังเดินจากไปโดยไม่พูดสักคำ แต่ก่อนจะถึงประตู วัดเงยหน้าขึ้น น้ำตายังไหลไม่หยุดแต่เสียงของเขาแน่วแน่ ผมจะไม่ให้เธอตายไปอย่างไร้ค่า ผมจะบอกความจริงทั้งหมดให้โลกรู้ว่าพ่อทำอะไรไว้กับเธอ ชายสูงวัยชะงัก เขาหันกลับมามองลูกชาย รอยยิ้มเย็นเฉียบปรากฏขึ้นอีกครั้ง ถ้าลูกทำแบบนั้น ลูกจะไม่เหลืออะไรเลย แต่คราวนี้วัดไม่กลัวอีกต่อไป เขากอดร่างแม่แน่น น้ำตาเปื้อนเสื้อสูทราคาแพงของตัวเอง และในใจของเขามีเพียงเสียงเดียวที่ดังขึ้น เสียงของแม่ที่เคยบอกไว้ในคืนฝนตกเมื่อ 30 ปีก่อน อย่าลืมว่าลูกของแม่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐี แต่เกิดมาเพื่อเป็นคนดี เสียงคำพูดของแม่ดังก้องในหัววัด คำพูดที่เรียบง่ายแต่ทิ่มแทงลึกในใจ เขาก้มหน้ามองร่างที่นิ่งสงบในอ้อมแขน ดวงตาเธอปิดสนิทริมฝีปากยังมีรอยยิ้มบางๆเหมือนคนที่ได้พักจากความเจ็บปวดอันยาวนาน น้ำตาของวัดหยดลงบนมือของเธอ เย็นเฉียบ แต่เขายังคงกุมไว้แน่น แม่ ผมขอโทษผมมาช้าเกินไป เสียงของเขาแตกพร่าเต็มไปด้วยความเสียใจที่กัดกินหัวใจ เสียงไซเรนของรถพยาบาลดังเข้ามาใกล้ แสงไฟสีแดงกระทบผนังหินอ่อน สะท้อนเข้าดวงตาของวัดที่เปียกชื้นด้วยน้ำตา เจ้าหน้าที่รีบเข้ามา แต่เมื่อจับชีพจรก็ได้เพียงส่ายหน้าเบาๆ เธอไปแล้วครับ เสียงนั้นเหมือนประโยคสุดท้ายที่ปิดประตูอดีตของเขา วัดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะวางร่างแม่ลงอย่างแผ่วเบา มือของเขาสั่นเทา หัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบแตก พ่อของเขายังคงยืนอยู่ที่เดิม ใบหน้าเรียบเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่าทำตัวอ่อนแอแบบนี้วัดเขาพูดเสียงเรียบ คนอย่างเราต้องรู้จักปล่อยวางถ้าอยากอยู่รอดในโลกนี้ วัดค่อยๆหันไปมอง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่ไม่เคยมีมาก่อน ปล่อยวางเหรอ เสียงเขาเย็นจนแทบไม่เหมือนคนเดิม พ่อฆ่าเธอทั้งเป็นแล้วตอนนี้พ่อจะให้ผมปล่อยวางเหรอ พ่อก้าวเข้ามาใกล้ ระวังคำพูดของลูกด้วยอย่าลืมว่าใครให้ชีวิตที่ลูกมีอยู่ตอนนี้ บ้านหลังนี้บริษัทนี้ทุกอย่าง ทุกอย่างที่สร้างมาจากคำโกหก วัดตะโกนแทรก เสียงสะท้อนก้องไปทั่วโถงใหญ่ ผู้คนที่อยู่รอบๆหันมามอง แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ ชายสูงวัยนิ่งไป สีหน้าเริ่มแข็งค้างรอยยิ้มจางหาย ลูกไม่เข้าใจวงการนี้มันต้องแลก แลกด้วยชีวิตของคนเหรอ วัดถามเสียงต่ำ แม่แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่รักลูกมากที่สุด แต่พ่อกลับทำให้เธอต้องหนีต้องทนลำบากต้องตายแบบนี้ พ่อไม่ตอบ เพียงหันหลังและเดินไปทางประตูอย่างช้าๆ แต่ก่อนจะก้าวออกเขาพูดโดยไม่หันกลับมา ถ้าลูกเลือกจะทำลายทุกอย่างที่ฉันสร้างไว้ อย่าคิดว่าฉันจะปล่อยให้ลูกอยู่สุข เสียงประตูปิดลงอย่างแรง สะท้อนอยู่ในหัวของวัดจนหูอื้อ เขามองตามร่างของพ่อที่จากไป รู้ดีว่าจากนี้เขาจะต้องเผชิญกับสิ่งที่ใหญ่เกินตัว เจ้าหน้าที่หามร่างแม่ออกจากโรงแรม กลิ่นยาฆ่าเชื้อจากรถพยาบาลลอยแต่จมูก วัดเดินตามช้าๆ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แตกหัก ภายนอกฝนเริ่มตก หยดน้ำเย็นไหลลงบนใบหน้าเขา แต่เขาไม่ยกมือเช็ด เพราะน้ำตากับฝนมันไม่ต่างกันอีกต่อไป ข้างถนนมีเด็กหญิงตัวเล็กๆยืนถือดอกมะลิขาย วัดหยุดมองดอกมะลิที่เปียกฝนยังส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ เขาซื้อมาแล้ววางไว้บนร่างของแม่ที่อยู่ในรถพยาบาล แม่ ดอกมะลิของแม่กลับมาแล้วนะ เสียงเขาสั่นเบาๆ รถพยาบาลเคลื่อนตัวออกไปช้าๆ แสงไฟสีแดงสาดผ่านใบหน้าของวัด ทิ้งไว้เพียงร่างของชายหนุ่มที่ยืนนิ่งท่ามกลางสายฝน หัวใจเขาแน่วแน่ขึ้น เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า สายฝนเย็นเฉียบราวกับชำระสิ่งสกปรกในอดีต ผมจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เงียบไป แม่จะไม่ถูกลืมอีกต่อไป วันต่อมาข่าวลือเริ่มกระจาย ว่าทายาทบริษัทใหญ่กำลังเตรียมเปิดเผยความลับของครอบครัวตนเอง นักข่าวรุมหน้าบริษัท กล้องแฟลชและเสียงตะโกนดังระงม ในห้องแถลงข่าว วัดยืนอยู่หน้าไมโครโฟน สูทของเขาเรียบแต่สีหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น วันนี้ผมจะพูดในนามของลูกคนหนึ่ง เสียงเขาสั่นแต่หนักแน่น ลูกของผู้หญิงที่ถูกพรากไปเพราะเธอจนเพราะเธอไม่มีอำนาจเพราะเธอไม่ใช่คนที่สังคมอยากให้ยืนข้างเศรษฐี เขาหยุดหายใจชั่วครู่ ภาพแม่ผุดขึ้นในใจอีกครั้ง รอยยิ้มของเธอยังอ่อนโยนเหมือนเดิม ผมจะคืนศักดิ์ศรีให้เธอ ให้คนรู้ว่าเธอคือใครและใครที่ทำให้เธอต้องหายไปตลอด 30 ปี เสียงกล้องถ่ายภาพดังรัว นักข่าวต่างจดทุกถ้อยคำ แต่ในมุมหนึ่งของห้องมีชายสูงวัยยืนอยู่ในเงามืด ดวงตาคมกริบมองลูกชายด้วยความเยือกเย็น เขายิ้มจางๆ และกระซิบกับตัวเองเบาๆ ลูกเอ๋ย ลูกไม่รู้เลยว่าความจริงยังไม่หมดแค่นั้น สายตาของชายสูงวัยในเงามืดเต็มไปด้วยบางสิ่งที่คล้ายความพึงพอใจ แต่ก็แฝงด้วยความลึกลับเหมือนคนที่ยังมีไพ่ใบสุดท้ายในมือ วัดยังไม่ทันสังเกตเขายืนอยู่ต่อหน้าฝูงชน เสียงกล้องยังดังไม่หยุด แต่ในใจของเขามีเพียงความมุ่งมั่นจะเปิดเผยความจริงทั้งหมด 30 ปีที่ผ่านมามีคนหนึ่งต้องทนอยู่ในความมืด เขาพูดต่อเสียงสั่นแต่ชัดเจน คนที่ให้กำเนิดผมคนที่ผมเพิ่งได้พบเธออีกครั้ง และเธอจากไปต่อหน้าต่อตา เขาชะงัก ภาพแม่ลอยขึ้นมาในหัวอีกครั้ง มือที่เย็นเฉียบรอยยิ้มอ่อนโยนและน้ำตาหยดสุดท้าย หัวใจเขาบีบรัดแน่นจนหายใจแทบไม่ออก ผมรู้ว่าหลายคนจะมองว่าผมบ้าที่ออกมาพูดแบบนี้ แต่ความจริงจะไม่มีวันหายไปถ้าเรายังกล้าจะพูดมันออกมา เสียงปรบมือบางส่วนดังขึ้นจากผู้คนในห้อง แต่ท่ามกลางเสียงนั้นวัดสังเกตเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลัง ร่างของชายคนหนึ่งในสูทดำกำลังเดินตรงมาหาเขา ดวงตาเย็นชาเหมือนคนที่ไม่มีหัวใจ พ่อของเขา ชายสูงวัยเดินขึ้นเวทีอย่างมั่นคง ผู้สื่อข่าวหลายคนเริ่มตื่นเต้นกล้องหันไปจับภาพทันที วัดหันมองพ่อดวงตาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง พ่อมาที่นี่ทำไม เพื่อให้ทุกคนได้ฟังความจริงจากปากของฉันเอง เสียงของพ่อดังขึ้นก้องห้อง ทุ้มชัดและทรงอำนาจ ผู้คนเงียบลงทันที ลูกชายของฉันกำลังเข้าใจผิด ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แม่แท้ๆของเขา เสียงนั้นทำให้ทุกคนในห้องอึ้ง กล้องหยุดชั่วขณะ หัวใจของวัดเหมือนหยุดเต้น พ่อว่าอะไรนะ เขาถามเสียงแผ่ว ชายสูงวัยยิ้มเย็น เธอเป็นเพียงผู้หญิงที่ถูกจ้างมาเพื่อเลี้ยงลูกของฉันในช่วงที่ภรรยาฉันไม่อยู่ เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วห้อง นักข่าวบางคนเริ่มตั้งคำถาม แต่พ่อกลับยกมือขึ้นห้าม ฉันมีหลักฐานทุกอย่าง เขาหยิบเอกสารจากกระเป๋าและชูขึ้นให้ทุกคนดู นี่คือใบรับรองและเอกสารที่ระบุชัดว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับลูกชายฉัน แสงแฟลชสว่างวาบ เสียงตะโกนของนักข่าวดังระงม แต่ในหูของวัดไม่มีเสียงใดชัดเจนอีกต่อไป ทุกอย่างพร่ามัว เขามองเอกสารในมือนั้นแต่ในใจปฏิเสธทุกสิ่ง ไม่ ไม่จริง เธอจำเรื่องในวัยเด็กของผมได้ทุกอย่าง เธอรู้เรื่องที่ไม่มีใครรู้ พ่อหันมามอง เธอแค่คนที่อยู่ในบ้านช่วงหนึ่งลูกจำผิด ความรักที่เธอแสดงมันแค่หน้าที่ที่ได้รับค่าตอบแทนเท่านั้น เสียงของเขาเยือกเย็นแต่คมราวกับมีด แทงลึกเข้าไปในหัวใจลูกชาย วัดส่ายหน้า ไม่ ผมรู้ว่าเธอคือแม่ของผมจริงๆ ไม่มีใครเลียนแบบความรักแบบนั้นได้ พ่อยิ้มบางๆ งั้นก็พิสูจน์สิเขาหยิบซองเล็กๆส่งให้ลูกชาย นี่คือผลตรวจ DNA ที่ฉันเพิ่งให้คนทำ มือของวัดสั่น เขารับซองนั้นมา ข้างในคือกระดาษแผ่นเดียวพร้อมตัวอักษรเรียบง่าย ผลตรวจยืนยันความสัมพันธ์ทางสายเลือด ไม่พบความเกี่ยวข้องทางพันธุกรรม โลกทั้งใบเหมือนถล่มลงตรงหน้า เขามองตัวหนังสือซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่หัวใจกลับไม่ยอมเชื่อ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว มันต้องมีอะไรผิด เธอคือแม่ของผม ผมจำได้ ชายสูงวัยหันไปพูดกับผู้สื่อข่าว ทุกอย่างชัดเจนแล้ว หญิงคนนั้นแค่พยายามหาผลประโยชน์จากลูกฉัน เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่มีใครมองเห็นแววตาของวัฒน์ แววตาที่เต็มไปด้วยความสับสนความโกรธและความสิ้นหวัง เขาทรุดลงกับพื้น มือกำกระดาษแน่นจนยับ ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม แม่ ถ้าไม่ใช่แม่แล้วทำไมเธอถึงร้องไห้วันนั้น ทำไมเธอถึงรู้ชื่อเล่นที่ไม่มีใครบอก ทำไมเธอถึงจำผ้าห่มผืนเก่าที่ผมเคยใช้ได้ เขาหันไปมองพ่ออีกครั้ง แต่สิ่งที่เห็นคือรอยยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่เขาเคยเห็นตอนเด็ก ตอนที่พ่อบอกว่าแม่ของแกไม่กลับมาอีกแล้ว ในวินาทีนั้น บางอย่างในใจของเขาพังทลาย แสงแฟลชยังคงวาบ เสียงนักข่าวยังคงตะโกนถาม แต่สำหรับวัฒน์โลกทั้งใบกลับเงียบสนิท เขายืนขึ้นช้าๆ หยิบไมโครโฟนขึ้นมา และพูดเพียงประโยคเดียว บางครั้ง ความจริงที่คนร่ำรวยสร้างขึ้น ก็ไม่ได้มีไว้เพื่อเปิดเผย แต่มันมีไว้เพื่อฝังคนที่พูดความจริงให้ตายทั้งเป็น เขาวางไมค์ลง เดินออกจากห้องแถลงข่าวโดยไม่หันกลับ ด้านนอกฝนยังคงตกหนัก ท้องฟ้ามืดสนิทเหมือนร่วมไว้อาลัย แต่ในเงามืดนั้น มีใครบางคนยืนรอเขาอยู่ หญิงสาวในชุดคลุมฝนเก่าๆ ในมือเธอถือกล่องไม้เล็กๆ และในกล่องนั้นมีภาพถ่ายขาวดำอีกใบ ภาพเดียวกันกับที่แม่เคยมอบให้เขา แต่ด้านหลังภาพมีข้อความที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถึงลูกชายของแม่ ถ้าวันหนึ่งลูกสับสนระหว่างความจริงกับคำโกหก ให้จำไว้ว่าความรัก ไม่ต้องมีสายเลือดมันมีหัวใจเป็นพยาน วัฒน์ยืนนิ่งอยู่ใต้สายฝน เสียงฟ้าร้องแผ่วเบาไกลเหมือนเสียงสะท้อนจากอดีต เขาค่อยๆเปิดกล่องไม้ในมือหญิงสาว ข้างในนอกจากภาพถ่ายยังมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง เก่าเหลืองและมีคราบน้ำตาเป็นจุดๆ เขาเปิดมันช้าๆ ตัวหนังสือที่เขียนด้วยลายมือสั่นไหวของหญิงชราปรากฏขึ้น ลูกจ๋า แม่รู้ว่าวันหนึ่งลูกอาจไม่เชื่อสิ่งที่เห็นหรือได้ยิน แต่แม่อยากให้ลูกจำไว้อย่างหนึ่ง เลือดในกายอาจไม่ใช่สิ่งเดียวที่ผูกคนสองคนไว้ด้วยกัน หัวใจต่างหากที่ทำให้คนเป็นแม่เป็นลูกกันจริงๆ ลมหายใจของวัฒน์ขาดห้วง เขาอ่านซ้ำอีกครั้งน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว มือที่ถือกระดาษนั้นสั่นแต่ใบหน้าเริ่มสงบ หญิงสาวในชุดคลุมฝนยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ เธอฝากไว้กับฉันก่อนจะเดินทางมาหาลูก เสียงของหญิงสาวอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความเศร้า วัฒน์เงยหน้าขึ้น สายฝนตกหนักจนมองเห็นเพียงเงาเบลอของผู้คน แต่ในใจของเขามีบางสิ่งชัดเจนกว่าที่เคย เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงเบา เธอคือแม่ของผมไม่ว่าพ่อจะพูดว่าอะไร หญิงสาวพยักหน้า เธอจะดีใจถ้าได้ยินแบบนี้ วัฒน์ยิ้มทั้งน้ำตา ความเจ็บปวดในใจยังคงอยู่แต่แปรเปลี่ยนเป็นความสงบ เขาหันมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้นทีละน้อย กลิ่นฝนผสมกลิ่นดอกมะลิที่เขาถือไว้ หอมอ่อนๆเหมือนกลิ่นของความรักที่ไม่มีวันตาย แม่ เขาพึมพำ ผมจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับความรักที่แม่ให้มา เขาก้าวออกจากเงามืด ปล่อยให้สายฝนชำระทุกสิ่ง ชื่อเสียงทรัพย์สินหรือสายเลือด ไม่มีสิ่งใดสำคัญอีกต่อไป เพราะในที่สุดเขาได้เข้าใจแล้วว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ความมั่งคั่งหรืออำนาจ แต่คือความรักที่แท้จริง ซึ่งแม้กาลเวลาจะพรากทุกอย่างไป แต่ไม่อาจลบมันออกจากหัวใจของลูกคนหนึ่งได้เลย